ล่าสุดมื้อเกิดก็ยังจำบ่ได้
จำได้อยู่
จำไม่ได้ตัวเองจำวันเกิดเขาไม่ได้
อ่ะ สรุปใครเป็นมันเนี่ยเหม็น
ตัวเองจำวันเกิดเขาไม่ได้
ก็จำได้อยู
วันเกิดเขาวันที่5ตัวเองเพิ่งมารู้ในวันที่4ตอนเย็น
่ นี่นะมึงบอกใช่ไหม
โอ้
ทำไมจำไม่ได้
ก็บอกความจริง
ก็จำได้อยู่แต่ว่าเขาแอบไปแบบแอบโอ๊ยนั่นจริงจำไม่ได้นะเขาเตรียมงานมาตั้งนาน
ยังจำวันเกิด ไม่ ไม่พี่นันมาบอกเขาว่าตัวเองจำไม่ได้เลย
โอ้เราหอนวันที่หาเราเสียงานพุ่นเด้
นั่น
หุบปากไปเลยมึง
ยังจำวันเกิดเขาไม่ได้ตัวเองไม่ได้ให้ความสำคัญเขา
ไม่เขาก็สำคัญอยู่เขาก็จำได้ทุกปี
จำได้ทุกปีอะไร
แต่ว่า ไม่ตอนนั้นเราอยู่การไง
เอางั้นเราคบกันมากี่ปีแล้ว
เออ
7
ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
7
แน่ใจ
6
เอาดีทำไมไม่มั่นใจ
7
เออ
7 ปีกี่เดือน
โอ้แม่งเอ้ย
เอากันนะที่ไหนเดือนใดเดือนใด
มึงจะทำไง ฮาน
อ๋อจำเดือนที่คบกันไม่ได้อีกเหรอ
นี่
นี่นะคบกันมานานก็ไม่เคยให้ความใส่ใจอย่างนี้นะ
เอาโอ้กูมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกูมาเรื่องดราม่าได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้แหละตัวเองจำวันเกิดเขาไม่ได้ด้วย
เอาเขาจำได้อยู
เอาวันที่5
่
กุมภาตัวเองมาจำได้วันที่4แล้วของขวัญน่ะเพิ่งมาวางแผนวันที่5
มันก็ทันได้ล่ะ
ที่เขาน่ะนะเขาจำเป็นปีเลยเก็บเงินกว่าจะหาเงินกว่าจะซ่อนเงินได้แล้วกว่า
มึงเอาไปซ่อนไว้ในช่องกางเกงในกูอ่ะ คือซัวแทะกูเอากางเกงในมาใส่เอาคือแข็งแทะโจ๊กออกมาไม่เงินเป็นปึ่งเลย
มันก็ต้องซ่อนตัวเนาะเป็นการลงทุนซื้อของให้แฟนน่ะ
เขาก็ลงทุนเขาก็เก็บตังค์เหมือนกันนั่นแหละ
เพื่อเอาเงินเขาไปซื้อของขวัญให้เขา แล้วบอกแพงนึงแหม เราเงินข่อยไปซื้อของขวัญให้ข่อยแหม
ใส่กู
เขาข่อยต้องดีใจอยู่บ่เราซื้อแพงนำแหม
ใส่กูเลย
มันดีใจก็ดีใจอยู่เงินมันก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้นั่นขายของกูอยู่ดีๆไหมนะ
มื้อเกิดก็มาจำได้มื้อสุดท้าย
ไม่ใช่
นาทีสุดท้าย
เขาแกล้งเล่นเฉยๆเขาจะให้เต็งดีใจไง
ไม่ต้องนิสัยไม่ดี
ไง โอ้ย
วันเกิดสัวแหมเล่าแบบเล่าล่มเสียเบิดมือเลยเล่าสิเป็นเม่นทุกคนก็บอกว่าเออเนี่ยวันเกิดสัวนะสัวแบบทำอะไรก็ห้ามด่าห้ามว่าห้ามบ่นสัววันเดียวเล่าก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเล่าก็โมโหเล่าบอกว่าเออมึงมาเกิดอะไรวันนี้มึงจะมาเกิดทำไมมึงก็รู้นี่ว่ากูจะเป็นเมนช่วงนี้ เอ้าเชื่อกูไปหาแม่กูบอกแล้วโอ้แม่อย่าฝ่าขอดเด้อมื้อนี้ เมียผมสิเป็นเม่นบ่ แล้วก็มาด่าเขา แล้วทุกคนมาวันเกิดแหมแล้วก็มาด่าเขาต่อหน้าทุกคนแหม เพราะเขาก็อายดิมันเป็นวันเกิดเขาดิ
ไม่ เขาก็ด่าปลาทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่า
เพราะมันเป็นวันเกิดนั่นมีแขกด้วย แขกก็มาด่าเขา
ก็เขาจะเป็นเมนนันเด
นั่นเป็นเมนอีกแล้ว
ไม่ก็แค่5 วันเองหลังวันที่5เขาก็ไม่ด่าปลาแล้วไง
ต้องเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะนะ เอาเดี๋ยวเติมให้เนี่ยเยอะๆ ขอโทษโทษได้ไหมอะ ขอโทษได้ไหมได้ไหม
อืม ก็ได้
โทษนะ
วันเกิดปีหน้าไม่โมโหอีกนะแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินที่เขาเก็บไปซื้อของขวัญให้เขาด้วยถ้าอยากจะซื้อของขวัญเอาเงินตัวเองไปซื้อให้เขาไม่ใช่เอาเงินเขามาซื้อให้เขา
เป็นเงินเก็บของเราสองคนไง
เงินเขาเป็นของเราได้ไงแล้วเงินตัวเองล่ะเงินตัวเองไม่ใช่ของเราเกิดเป็นผู้ชายก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง
เอาป้าเวลาป้าตายไปยมบาลถามป้าก็จะได้ภูมิใจไงว่าป้าเสียสละ
นั่นแหละอะไร
ให้อ่ะแล้วก็ให้อภัยอ่ะมันคือบุญกุศลแรงกล้านะป้า
นี่มึงเคยถามไหมว่ากูอยากได้อะไรไม่เคยหรอกไม่เคยไม่ต้องมาถามแล้ว
มึงอยากได้อะไรอยากได้อะไร เอา กูผิดอีกแล้ว
ไม่ต้องมาถามแล้วงอน
โอ้โหขอโทษแล้วขอโทษนะ
เออหายแล้ว
เดี๋ยวเขาขึ้นให้เดี๋ยวเขาอมให้ก็ได้
เออหายเออพอแล้ว หมดแห้งแท้
กูขายของแม่มันคือมาอยู่จุดนี้วะกูขายของหาเงินแม่
อ๋อเปิดใจเนาะไม่ได้พูด
อะไรวะแล้วทำไมตอนไม่ไลฟ์สดไม่พูด
เนาะจะพูดแล้วพูดไม่ทันเธอ
โอ้ยเนาะอีนั่นนี่แม่งกระโตจุดประกายบักฮานี่มึงไปบอกให้สแต็กหยังว่ากูจำบ่ได้
นะ ถ้าถามเนาะก็เลยหูความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
อ้าวกูผิดแล้ว
เอาพูดนี้เลยหายเอาหายโกรธแล้วไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วเอาสัญญาไม่พูดละหายโกรธคือหายโกรธ
เย่ เดี๋ยว สัญญากูกินข้าวมึงกินขี้มึงอ่ะกูเอาปืนกูยิงมึงตามผู้บงคนละคนละ
อืม